สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับนี่อยู่กับ เจ้าน้องมะนาวครับ
ไปรอบนี้บอก
ใช่ เดี๋ยวคลิปนี้พา
นี่ก็
วัยรุ่นกัมพูชาไปต่อราคารถน้องนนท์ครับ
เออผมก็โตมา
จะ จะซื้อใช่ไหม
ฮะ
จะซื้อจะซื้อรถน้องนนท์เนาะ ใส่โบมาแล้ววัยรุ่นถูกใจครับ มีราคาให้ครับนี่เดี๋ยวจะขึ้นไปต่อรองครับ
ให้ให้ราคาไปแล้ว
เดี๋ยว
ให้ราคาไปแล้วหนึ่งล้านสาม
อ๋อวัยรุ่นให้ไปล้านสามครับ เจ้าร็อกกี้ร้อยเก้าห้า เดี๋ยวคลิปนี้นี่วัยรุ่นว่าจะขึ้นไปต่อรองราคาใหม่อีกครับ
น่าจะไปเทไกลครับผมน่าจะเทอยู่แล้ว เย็นวันตอนนี้
ใต้หรือเหนือ
ได้
ใต้
เทอยู่ไหนนะ
ได้บอกได้
อู้ ไกลเถอะ
ไปเกือบเกือบถึงวัดบ่
<laughs> อู้
ที่ไปนาน
วิ่งไกลครับนี่ ประมาณ
สำนักสงฆ์อ่ะ
ประมาณ ห้ากิโลถึงไหมซีเอ็ก โอ้ขาละ โอ้สองขาสิบโลพอดีตัว นึกว่าอาจารย์ชูนี่จะได้ขุดทั้งวันนะครับนี่ กลายเป็นว่ารอรถดำทั้งวันครับ
แล้วลอยมาแผนครับ คุณแม่ เดี๋ยวบอยมาไม่มีครับผม
<laughs> แต่ละวันนี่สตอรี่ไม่ซ้ำกันเลยครับคนนี้เนี่ย <laughs>
ยาครับ
คุณแผนแดนโทหนึ่งครับ เสียบอยหยอกหยอกเด้อหยอกหยอก อ้าวทำไมทอทงได้มาก่อนแสดงว่าเจ้าม้าขาวนี่เสียดากแน่นอนครับทุกคน เพราะว่าเจ้าม้าขาวนี่จะ
ไม่รู้ว่า
ไป
เขาบอกว่ากำลังเจรจาครับว่าให้มันเทที่ไหน ไปที่เดิมแล้วว่าไง
แสดงว่าเจ้าม้าขาวนี่ตายแอกอยู่ที่นี่ครับ วันนี้นี่โอ้จะได้ซื้อไหมวัยรุ่น
ฮะ
จะได้ซื้อไหมนี่
ไม่รู้หรอก
ตามมาด้วยรถทอทงครับทีเด็ดทอทง
เสีย
ทีเด็ดทอทงครับ
อุ้ยอ่ะ ได้คลิปอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แป๊บหนึ่งนะครับมีคนโทรมาครับ เจ้าสมลายนี่จะได้มาลุยงานตอนไหนนี่ซิก <laughs> สมลายจะได้มาลุยงานตอนไหนนี่
ประกอบเครื่องเสร็จ
โอ้
กำลังประกอบเครื่อง เมื่อยจริงๆวะ ไปกลับมาสองวัน
เต็มรูปเต็มสูบครับ โอ้ลมแรงลมแรง
ไม่รู้จะไปไหนแล้วอยู่นี่แหละของผมที่ผ่าน
อยู่ไหนอ่ะ
ข้าวผัดไทย
อู้ตรงไหน
ไม่รู้ว่าจะไปหรือเปล่า
เอ้ยเอ้ยอยู่ภาคอีสานเขาเสร็จยังอ่ะ
เป็นของทีมงานไหนครับ
โอ้เจ้ามาขาวนี่น่าจะเสียตูครับ หายไปเลย สงสัยวัยรุ่นกัมพูชานี่ไม่ได้ซื้อแน่นอนนะ
แล้ว
เดี๋ยวเรา
ราคาได้เลย
เดี๋ยวเราจะถามว่าติดใจอะไรทำไมอยากได้เจ้าม้าขาว ฮะ โอ้เสียงพ่อไหม สาดทุกคันครับ จอดล้างไปเมื่อวานครับ โอ้ แปดแปดเลยลูกพี่ เฮ้ยเดี๋ยวทำไมทำไมถูกใจอยากซื้อเจ้าม้าขาว
ใส่เทอร์โบแล้วไง
ฮะ
มีเทอร์โบแล้ว
ใส่เทอร์โบแล้วอยากได้โอ้
อยากได้
อยากได้เจ้าม้าขาวแล้ว เอาโฉนดมาซื้อเลยป่ะ
ไม่เงินสดนี่แหละ
ไม่เงินสด
ไประวังโดนมาม่าเด้อ
<laughs> ช่วงนี้นี่ หลายช่องนะ <laughs> จอดรอแล้วครับ ไม่โผล่มาง่ายครับเจ้าม้าขาวเอง เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ